เมย์ พิชญ์นาฏขอแจงทันทีถูกโยงข่าวอดีตแฟนหนุ่มผู้กำกับโจ้ เสียชีวิต ไปพักผ่อนชิลๆอยู่ที่เขาใหญ่สำหรับนักแสดงสาวเมย์ พิชญ์นาฏแต่ก็ไม่วายมีเรื่องให้ต้องรีบออกมาแก้ข่าวด่วนในทันที หลังจากที่มีข่าวการเสียชีวิตของนายทิติสารอุทนผลหรืออดีตผู้กำกับโจ้เสียชีวิตในห้องขังภายในเรือนจำกลางคลองเปรมขณะถูกจำคุกคดีคลุมถุงดำผู้ต้องหายาเสพติดอดีตแฟนหนุ่มเมย์ พิชญ์นาฏก็ได้มีสื่อที่จับเรื่องมาโยงโดยพาดหัวข่าวเกี่ยวกับการทำบุญตักบาตรกรวดน้ำล่าสุดเมย์ พิชญ์นาฏก็ได้ชี้แจงผ่านทางสตอรี่ไอจีทันทีว่ามู่มากจ้า พอดีมาพักผ่อนที่โรงแรมที่เขาใหญ่กับสามี แล้วเมื่อวานที่ระระเขามีกิจกรรมให้ทำบุญตักบาตรตอนแปดโมงเช้าซึ่งกิจกรรมนี้เสร็จก่อนจะรู้ข่าวอีกค่ะ เลิกโยงได้แล้วนะคะผ่านมาสิบกว่าปีแล้วค่ะปลขอแสดงความเสียใจและเป็นกำลังใจให้ครอบครัวของผู้เสียชีวิตนะคะริบ